สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมา reaction อันนี้เป็น trailer ละ
trailer
เรื่องใหม่ของ GMMTV
หนึ่งในเรื่องที่ประกาศมาตอน GMM
TV 2025 ที่กำลังจะถูกปล่อยออกมา เดี๋ยวเราไปรับชมกับ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟได้เลยครับ
เริ่มเลย
คุณเคครับ สวัสดีครับ คุณเคมองเห็นผมใช่ไหมครับ
ใครออฟออออฟเหรอ ออฟ
ใช่ออฟเหรอ
เออเอาออฟนี่
แต่วันนี้ผมขออนุญาตยังไม่เปิดกล้องคุยนะครับ
เฮ้ย setting เลิศมากเลยอ่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับ ชื่ออะไรครับน้อง จีราครับ
ว้า
พอน้องสั่งเครื่องดื่ม
อ๋อดิวเป็น
หลังจากนั้น
เจ้าของบาร์เหรอ
พนักงานหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ที่จะส่งลูกค้าที่มาใช้บริการไปนั่งด้วย
มันเป็นกิมมิคบาร์มันมีกิมมิค
น้องจะได้คุยกับคนแปลกหน้าที่กำลัง burnout เหมือนกัน เพื่อที่ต่างฝ่ายต่างช่วยกันบำบัดและรับฟังความทุกข์
อันนี้ดี
ลายมือคุณบอกว่าคุณกำลังจะได้งานใหม่เร็วๆนี้แน่นอน แต่
ว้าย
มันเป็นงานที่ทุกขลาภมาก
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมทำอย่างนั้นอ่ะทำไมเป็นคนหน้าตาแบบนั้นอ่ะ
ตอนที่ผมอยู่ในร้านเหรอ
เฮ้ยมันหลอกเกินอ่ะ
ผมก็นั่งฟังบรรยากาศร้าน มองคนนู้นคนนี้บ้าง แต่ผมดันสนใจคนคนหนึ่งขึ้นมาสิ
ต้องการอะไรจากผมไม่ทราบตอบสิว่า
อุ้ยแล้วกันกับการแสดงแบบนี้
คืออะไร ผมไงก็ผมจะให้คุณมาเป็นตัวแทนเจรจาธุรกิจ
แล้วทำไมคุณไม่ทำเองวะ
ผมไม่ชอบเจอคนดราม่าวุ่นวาย
หรอ
ผูกกัน
คืนนี้ไปห้องกูปะ
ที่ห้องเนี่ย
หยุดหยุดหยุด
แมวไหม
ว้าย
เงาจบ
อ๋อคนเขียนเดียวกันกับไอ้คนเขียน
direct กำกับ
กำกับ
อย่างมึงอะนะ ต้องของ
อุ้ยเอมี่
ต่ำช้า bad bad ชั่วๆแต่ไปก่ออะใช่เลย
ก็
อ๋อ he's an artist
ออฟจุมพลรับบทเป็นกอโอ้โห
ที่ซื้องานผม คุณเห็นอะไรในนั้นไหม
แล้วคุณนะทำไมถึงอยากวาดผมอะ
เรื่องนี้ mood มัน intense มากเลยอ่ะ
มึงวาดกูแบบไหน
โอ้โห
คือปกติดิวใช่ไหมแต่คนเนี้ยแม่งบำบัดผมอะ
คุณบอกมานะว่าคุณเป็นใครอ่ะ นี่ผมต้องโดนเจ้าทำร้ายแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ
ห้ามดราม่าห้ามเห็นใจ ห้ามใจออก แล้วก็ห้ามเถียง ผมไม่ชอบโดนหักหลัง มันเหี้ย
ถ้าเกิดวันไหน คุณให้ผมทำในสิ่งที่ผมไม่อยากทำ ผมขอแจ้งลาออกล่วงหน้านะครับ
ว้ายอุ้ยอันนี้
ทำไมใช้ฟอนต์ ไทย อุ้ย
ฟอนต์อังกฤษด้วย
ไม่อังกฤษเข้าใจ โอเคอยู่ดูลึกไม่พูด อุ้ยทำไมกันอ่ะ
ติดตามชม Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟทุกวันพุธเริ่มตอนแรก 26 พฤศจิกายนนี้
ไอชีอีแหละเริ่ม 26 พฤศจิกา
เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และดูออนไลน์เวลา
ฟังนะ
3 ทุ่มครึ่ง
แค่รู้สึกอะไรบางอย่าง
บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com
ว่า อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บ
รู้สึกว่า มัน
มันจะเลวอ่ะ
ดีฟ
มันจะไอ้นี่เลยอ่ะ
เฮ้ยมัน
มันจะ ตัวละครไม่ใช่คนดีอ่ะ
โอเค เฮ้ยตกใจดิวอะ
แต่ดิวอ่ะ
ตกใจพี่ดิว
เกินต้านมากอ่ะ
เฮ้ยใครคิดลุคนี้ให้วะใคร cast มาเอาไปเลย10 ดาว
คือฮีเหมาะกับอะไรแบบนี้มากอ่ะ
คือมันร้ายแบบ
เอ้ยแล้วดิวชอบพูดแบบเสียงแบบเออ
เออมันร้ายแบบ
อะไรอย่างเงี้ยมันประทับใจอ่ะ
มันร้ายจังเลยล่ะ
ใช่
จำไม่ได้เหมือนกันแต่แค่รู้สึกว่าปกติลุคเอาเวลาเล่นซีรีส์มันจะติดเล่นไหนปะมันจะแบบกวนๆ
อ่าอ่าอ่า
อย่างงี้ใช่ปะแบบ
ใช่ใช่แต่เขาเล่นโหดอ่ะตอนมันจะมีเรื่องหนึ่งตอน
หน้าแบบ
Not Me เนาะเขาก็เล่นโหดโหดนี่แหละ
อ๋อเล่นแบบนี้เหมือนกันร่วมกับชอบหรือเปล่า
ใช่ เฮ้ยมักหลายล่ะ
ชอบให้เป็นแบบด้านนี้
เออน่าจะดูชอบชอบเลยแหละอืม
เฮ้ยลุคนี้ดูดีอ่ะออฟดูดีมาก
ใช่ใช่
กันด้วย
กันดูดีมากอันเนี้ย
โอ้ยชอบลุคนี้จังเลย
เสื้อผ้าแฟชั่นมากอะดูแบบนี่เลยอ่ะ
คือ ดูเป็น artist จริงๆรู้สึกว่า character แต่ character ชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ดูเลยล่ะ
คือทุกคนทำอาชีพต่างกัน
ต่างกัน
แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวก่อหรือว่าตัว
แล้วดูเป็นอาชีพที่เราจะเข้าใจว่าทำไมเขา
ออฟเนี่ย
burnout
ยังไง
เออใช่ get เลยว่าทำไมถึง burnout แล้วก็รู้สึกว่าแบบมิติของการมีบาร์ที่เป็นคน burnout มาคุยกันอ่ะ
น่าสนใจมาก
คุยน่าสนใจมากเพราะว่าบางทีอ่ะคนเราที่แบบหมดไฟอะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า
มาก
เออเพราะอะไรแบบอยากรู้ว่าเหตุการณ์เหมือนกันว่าแบบคิดอะไรยังไงมันจะคิดตรงกันกับเราไหมมีอะไรเป็นจุดเปลี่ยนอะไรเงี้ย
คือถ้าเป็นพล็อตแล้วไปเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะอุ้ยน่าสนใจ
ใช่
หมดเลยคือเป็นบาร์แล้วก็มีแบบเป็นบาร์ที่จะให้แบบคนแปลกหน้ากันมาแบบคน burnout เหมือนกันมาคุย่กันอะไรเงี้ย
ใช อืม
เรายิ่งเป็นกิมมิคที่เดี๋ยวเขามีอะไรกันอีกเนาะหมายถึงว่าเดี๋ยวจะไปเป็นข้อผูกเงื่อนไข
ซึ่ง
อื
อืม
ที่เป็นอันนั้นการสัญญาอีก
ม
แต่ burnout ในที่นี้ก็ไม่รู้ว่า burnout แบบไหน
อุ๊ย
อุ๊ย
ความสัมพันธ์หรือเปล่าว้าย
คือ
เออ
burnout แบบไหนนะคือเขาก็ไม่ได้ให้แบบว่าคำจำกัดความว่า burnout syndrome คืออะไร
แต่คือเป็นคู่กันแล้วใช่ปะออกกัน คือเราลุ้นกับดิวได้ปะ
คือ
หรือที่เป็นตัวร้าย
อันนี้ก็
ไม่แน่ใจเลย
ไม่รู้แต่ว่าเออดิวกันก็แอบอร่อย <laughs> นิดนึง
อุ้ยมีกลิ่นอะชอบ
มันก็
ใช
มากเลยอะ
มีก่ลิ่น 3P อยู่ หรือพี่ทีเขาจะมาอยู่ไหมคิดว่า ทีจะมาไหมไม่แน่ใจ
พี่ทีมาแบบแอบแอบอย่างเงี้ยเหรอ
ขอโทษ
ไม่น่าใช่
2026ยังไม่รู้เลยว่าดิวทีจะมีจริงไหม
แต่จริง
โอเคก็ยังไงเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่า
เฮ้ยนี่น่าติดตามมากจริง
เรื่องจะเป็นยังไงจะเข้มข้นขนาดไหนดูจากแค่
ๆอืม
trailer เนี่ยก็รู้สึกว่าเข้มข้นแล้วก็ดูเดือดแหละแต่ว่าเรื่องจริงๆเนี่ยน่าจะดูเดือดพอสมควรเลยก็เหมือนเดิมว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
สุดๆเลยล่ะ
Subscribe กันด้วยแล้วก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้ว่าอะไรยังไงหรือว่าอยากจะเห็นเรา reaction เรื่องนี้ก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้ใช่เลย
ใช่
หรืออยากจะให้ react เรื่องอื่นก็สามารถพูดเข้ามาได้เหมือนกันโอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราทั้ง3คนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนก็ บ๊ายบายครับ